จะไปคัดค้านการประกันตัวถ้าลุงไม่ได้ประกันตัว
ถึงคุณจะคัดค้านยังไงกฎหมายคือกฎหมายนะครับเพราะว่าคุณจะว่า ลุงเขาไม่มีอะไรนะแล้วคุณจะไปให้เขาผิดมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับกฎหมายคือกฎหมายครับ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าคุณว่าต้อง ผิดคือเจ้าหน้าที่เขามีกระบวนการยุติธรรมมาอยู่ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าคุณบอกชี้ผิดไม่ได้อีกครับ
อืม
ก็ เหมือนคุณ ก็บอกว่าคุณกินก๋วยเตี๋ยวมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับจะชี้นำครับ
กว่าครึ่งปีที่เราปักหลักอยู่นี่
ครับ
เป็นยังไงบ้างในเรื่องของทั้งรายได้ทั้งโฆษณาที่เข้ามาทั้งปฏิกิริยาของชาวบ้าน
ก็ ที่ผมมาเนี่ยเมื่อ8 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ผมสงสารลุง ผมมาขี่รถมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพนี่เลยเนาะ ผมดูจากทีวีก่อนปุ๊บ แล้วผมก็เอาเงินมามอบให้ลุงพลป้าแตนป้าจำลองกับป้าถอนทั้งหมดเลย
อืม
แล้วผมก็จะไปที่อื่นปรากฏว่าผมเห็นลุงแกเรียกผมว่าหมอหนุ่มหมอหนุ่มมานี่เลยมีที่นอนไหมตรงเนี้ยแล้วก็มันเป็นป่ายาป่ามันใช่ไหมครับผมก็เลยเอ๊ะทำไมแกเป็นใครแกยังห่วงเราเนาะ
อืม
ผมก็เลยปักหลักก็อยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเพราะผมเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
อืม
ผมก็เลยทำชีวิตแกดูดิว่าแก
อืม
นี่แกดีจริงไหมแกออบอ้อมอะไรจริงไหมแกช่วยเหลือจริงไหมปรากฏว่าแกก็เรียกผมอยู่นั่นแหละแกกินข้าวยังมันกินข้าวยัง
อืม
และแกเวลาแกไปวัดที่นู่นนี่แกทำจริง
อืม
ศาลาที่มันเก่าๆหลังคาแตกไม่ว่า เขาเรียกอะทำศาลาวัดใช่ไหม
ค่ะ
มันทรุดโทรม ห้องน้ำ ไม่มีใครทำต่อแกทำจริงครับเงินที่บริจาคมาแกทำจริง
ค่ะ อืม
ผมก็เลยคิดว่าในใจว่าหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่สร้างภาพกัน และแกทำจริงเลยแล้วผมก็คิดว่าผมต้องอยู่ต่อไปเรื่อยอยู่มาถึง8 เดือนนี้ครับผมเรียกว่า หนึ่งชีวิตแกไม่ได้พักผ่อนเลยไปแต่วัดแต่วา แล้วมานั่งสวดมนต์แล้วแกสวดมนต์วันนั้นนะครับตั้งแต่
อืม
ประมาณ4 ทุ่มมั้งยันตี 4
อืม
เมื่อเดือนธันวาครับ
อื
แต่แกเก่งนะครับลุงพลแกเก่งนะเกี่ยวกับการสวดมนต์
ม อืม
ผมว่าแกแล้วเหล้าเบียร์แกไม่กินจริงๆนะครับ
อืม
ผมเคยถามแกเลยครับเอาแอลกอฮอล์สักหน่อยไหม
อืม
แกไม่เอาจริงๆผมยืนยันในวันนั้นแกไม่เอาจริงเพราะแกอยู่ในศีลธรรมจริงครับ
ค่ะแต่เดือนที่ผ่านมามีคนติดตามของเราเยอะไหมคะพี่แล้ว
ครึ่งแสนครับมีคนตามครึ่งแสนครับมาแรกๆมีคนแค่หมื่นเดียว
ครึ่งแสน อืม
หมื่นกว่าๆ
ค่ะ
ตอนนี้มีคนติดตามครึ่งแสน
อืม
ไอ้ครึ่งแสนเนี่ยคือรู้ทำไมถึงครึ่งแสนจริงๆผมต้องระดับประมาณแสนนะคือผมไม่ได้คุยนะเพราะว่าผมขายน้ำมะพร้าวปั่นที่นี่
อืม
ผมคือเป็นยูทูบเบอร์ด้วยแล้วผมมาทำเกี่ยวกับ ขายอาหารเกี่ยวกับน้ำปั่นน้ำมะพร้าวปั่นด้วย
ค่ะ
มันก็เลยคนติดตามก็ ไปทางที่ดีซีแล้วก็มีหนูนาใช่ไหมครับประมาณนี้ครับ
อืมรายได้ล่ะพี่แต่ละเดือน
รายได้แต่เดือนผมบอกไม่ได้เนาะแต่ว่า
ค่ะ
ได้เยอะแน่นอนครับเพราะว่าลุงพลเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังที่สุดในประเทศไทย แม้แต่ดาราดังๆในประเทศไทยต้องแพ้ นะครับคุณเกิดมาคุณเคยเห็นดาราดังขนาดนี้
อืม
รายได้แล้วแต่ช่องค่ะ
ไหม
อืม
ใช่ครับแล้วแต่ ที่นี่คือมีคนติดตามแน่นอน
อืม
พุ่งแน่นอน
อืม
ใช่ไหมครับขึ้นอยู่คุณทำคอนเทนต์ยังไงแต่ลุงให้โอกาสพวกยูทูบเบอร์ทั้งหมดแล้วก็ชาวบ้านมาขายของที่นี่คือ
ค่ะ
ได้มีเงินมีทอง ให้ลูกไปโรงเรียนเนี่ยครับคุณงามความดีของเขา
จากนี้ต่อไปวางแผนยังไงพี่
ก็ไม่ต้องวางแผนเลยครับให้เป็นขบวนการของ กฎหมายแล้วก็ชาวบ้านก็ทำมาหากินไปเพราะว่าลุงมีอานิสงส์ให้ชาวบ้านได้ขายของคือคนทั่วโลกมาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมครับ
อืม
ส่วนเรื่องพญานาคก็ ไปตามกระบวนการของยุติธรรมของจังหวัดว่าลุงจะเซ็นมอบหมายให้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับเพราะที่นี่อาจจะเป็นการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต
ค่ะ อืมค่ะแล้วกลุ่มยูทูบเบอร์นี้ลดลงไหมถ้ากระแสหลังหมายมีหมายจับออกมาอย่างนี้
จะสร้างเม็ดเงิน มันไม่ลดนะครับแต่ว่าที่เขาอยู่ไม่ได้เพราะหนึ่งมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจมีโควิดเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าเงินเนี่ยมันต้องใช้ใช่ไหมครับกินอยู่แล้วกินข้าว
ก็คือต้องเช่า
ก็เป็นเรื่องปกติค่าน้ำค่าไฟเนาะ
เช่า
ค่ะ
เพราะว่าคุณจะอยู่ครับผม
เช่าบ้านครับ ทุกวันนี้ก็เช่าบ้าน
ครับ
ก็คือวันละ100เหมือนเดิมเดือนละ3,000
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็พูดยากเพราะว่า อะไรก็แต่เราก็ต้องช่วยเขาใช่
เราก็ซื้อกินด้วยนะคะ
อืม
กินข้าวอะไรด้วย
เราจะได้กินที่ FC เลี้ยงเป็นบางครั้ง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
อืมเขาส่งมาให้
จริงๆ บางครั้งที่เลี้ยงผ่านช่อง
ใช่
YouTube
ใช่
FC ใครมัน
อืม
FC ลุงด้วย
ครับ
อืม
FC ลุงพลด้วย
ใช่
อื
ถ้า
ม
ถ้าอันนั้นคือแล้วแต่ว่าจริงๆเราก็ต้องเลี้ยงดูตัวเอง
ส่วนมากลุงจะเป็นห่วงพวกเรา
ค่ะ
เป็นห่วงพวกเราครับ
ค่ะ
เพราะว่ายิ่ง
กลัวไม่ได้กิน
โดยไม่ได้กินใช่ครับครับ
เป็นช่องเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นมากเพราะว่า
อืม
ยังไม่มีรายได้
อืม
อืม
ช่องเล็ก
ตอนนี้อยู่กันสักกี่คนพี่ยูทูบเบอร์
ก็น่าจะ20กว่านะ
นะ
20
เมื่อก่อนมันมี60คน
ค่ะประมาณนั้น
เมื่อก่อน
ที่เดิม
60
60
ค่ะลดลงลดลงลดลงแต่ตอนบูมอยู่ค่ะ
ช่องมีชาวบ้านด้วยใช่ บูมมา60กว่าช่อง
อืม
ค่ะ
ลดลงนี้ช่วงไหนพี่
ก็
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านใช่ไหม
ช่วง ช่วงโควิดไหม
ช่วงอีกรอบนี้เนาะ
ค่ะค่ะช่วงโควิด
โควิดรอบอันนี้รอบสองรอบสามแล้วเนี่ย
รอบสามนี่แหละ
รอบสาม
รอบสามใช่ครับ
รอบสองรอบสองก็เริ่มลดแล้ว
รอบสาม
ครับ
อืม
PBS นี่ผมดูบ่อยนะ
ครับ
ออกข่าวตรงตรงสุดยอดเลย
<laughs> ค่ะของเราจะไม่ค่อยมามีประเด็นแบ
ไม่มีเบียดเบียน ไม่มีบิดเบือน
ครับ
บดราม่าหรืออะไรเงี้ยก็คือเรา
ครับ
ค่ะ
นำเสนอว่าโอเคแหละว่าคดีนี้มันทำให้ชาวบ้านกกอกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยชีวิตแล้วก็
ค่ะ เปลี่ยน
กลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยของเราจะเสนอประเด็นนี้มากกว่า
PBS ก็เป็นช่องหลักที่พวกเราดูอยู่
บางทีนะใคร
คือจะไม่ค่อยเห็นเรามานะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> จะไม่ค่อยเห็นเรามานะ
ใช่
ถ้าใครไม่เคยสัมผัสนะครับ
ที่
อืม
มีคนว่าลุงตลอดเลย
อืม
ถ้าคุณมาสัมผัสอยู่นี้แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่เขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันและลุงคือช่วยเหลือจริงๆ
อื ม
สิ่งที่พี่สัมผัสได้ที่พี่มาอยู่นะเป็นที่ที่ไม่แปลกใจมากเลยทำไมต้องแยกชาวบ้านต้องแยกกันเป็นฝัก
ครับ ใช่ ใช่
อืม
เป็นฝ่ายแค่นี้แหละ
ตอนนี้ ที่เห็น
สิ่งที่พี่เห็นแล้วชัดเจนมาก
พี่มาอยู่เนี่ย
ครับ
พี่หนูนามาอยู่กี่เดือน
อันนี้หนูนาไม่ใช่ซารีน่านะซารีน่าคนนู้นนะ
เออ เออนะ
หนูนาหนูนาเนี่ย
คนละคนละหนู นาพี่ตามเพื่อนมาเนาะ
อืม
นี่แหละก็เลยอยู่ยาวเลยแต่ว่าไม่คิดว่าสังคมของคนบ้านนี้จะมีการแตกแยกกันจริงๆ
อืม
อืม
นี่คือความรู้สึกของพี่นะ
พี่เห็นยังไงบริบทที่มันเปลี่ยนไปตั้งแต่ที่มาตอนแรก
มาตอนแรกก็คือเห็นเขาแตกแยกแล้ว
เป็นสองฝักสองฝ่าย
พี่เพิ่งมาค่ะเพิ่งมาไม่2-3
ใช่
เดือนนี้ค่ะเข้าเดือนที่สามเพราะติดโควิดแล้วก็อยู่ยาวเลย
อืม อืม
อืม
3 เดือนยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ3 เดือนพอดีแหละ
ใช่
แล้วก็เห็นหมู่ชาวบ้านแบ่งแยกกันชัดเจนเนี่ยคือสิ่งที่พี่ไม่ พี่มาหลังจากที่มีปัญหาเรื่องวัดภูหลวงเนาะ
อืม
ใช่ครับคุณหลวง
ใช่ตอนนั้นชาวบ้านเริ่มแตกแยกกันแล้ว
คือเรา ยูทูบเบอร์สามารถเข้าไปในหมู่บ้านตามปกติได้ไหม
ได้ครับ
ได้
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 ค่ะ
ได้ครับ
ปกติ
เราไปซื้อของ
อืม
เราก็ไม่ได้ไปสร้างความรำคาญอะไรให้กับ
ได้ ไม่ไปสร้างความรำคาญอะไร
ชาวบ้าน
มันย้อนแย้งครับอย่างผมเป็นหมอจากกระดูกใช่ไหมครับผมมาแรกผมกลัวนะชาวบ้านว่าเดี๋ยวมาปุ๊บผมถ่ายนู่นนี่ต้องว่าผม
กับเขา อืม อืม
อืม
ชาวบ้านเรียกหมอหนุ่มมานี่หน่อย
อืม
ผมว่ามีอะไรครับช่วยรีวิวขายกล้วยให้ยายหน่อย
อืม
ยายขายไม่ได้เลยผมไม่เอา
อืม
จริงๆ
ผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน
จริงๆชาวบ้านเขาน่ารักถ้าชาวบ้านจะกลุ่มที่แบบไม่เป็นอะไรเนี่ยก็น่ารักน่ารักหมด
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าความคิดเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยเขาจะแยก
ครับ
กัน
มันแค่กลุ่มเล็ก
แค่กลุ่ม
อืม
ๆกลุ่ม
แบบ
คือ
เล็ก
แตกแยก
ขัดแย้งรุนแรงไหม
ๆใช่
รุนแรงค่ะคิดว่ารุนแรง
รุนแรงครับ มันมีแค่
อืม
วันนี้ยิ่งเห็นยิ่งรุนแรงเลย
10 กว่าคน
ค่ะ
ยิ่งเห็นเมื่อเช้านี่ยิ่งรู้ว่าเขาขัดแย้งกันรุนแรงมากปกติเราก็ไม่ค่อยสนใจชาวบ้านเท่าไหร่เพราะเราก็จะอยู่ในโซน
อืม
ประเด็นนั้นเราอย่าไปพูดถึงเพราะ
อ่า
แล้วมันเราไม่
ว่ามัน
อ่า
สะท้อนเหรอว่าคดีก็ปล่อยเป็นเรื่องของตำรวจแต่
เราอยู่ในพื้นที่นะ
เออใช่
ว่าชาวบ้านนี่ก็คือน่าจะแบบ
เวลาเราดูข่าวเขาก็
ยุติกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราดูข่าวอีกฝ่ายก็บอกว่า เรื่องของคดีก็ให้เป็นเรื่องของตำรวจแต่เวลาการกระทำเมื่อเช้านี่มันไม่น่าจะใช่
ครับ
อืม
มันไม่ใช่
ก็เมื่อก่อนเขาบอกชาวบ้านก็คือใครยูทูบเบอร์คือแม่เบนซ์เคยได้ยินแม่เบนซ์ไหม
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แม่เบนซ์แล้วก็ ป้าคำสายยังไม่มาเท่าไหร่
การที่เขากระทำ
มีย่าหนิง
ทำกันนะ
ครับ
คำพูดเขาอาจจะบอกสื่อไปอีกแบบนึงแต่เวลาเขากระทำนะมันไม่ใช่
ใช่ อืม
อืม
มันไม่ใช่เท่าที่เห็นแล้วมันไม่ใช่อืม
ก็คือไปมาหาสู่กันได้ไหม
มันเป็นบางกลุ่ม
บางกลุ่ม
หมายถึงว่าสองกลุ่มก็คือแยกกันเลย
อุ้ยกลุ่มหนึ่งเขาไม่คบกันเลยนะ
ค่ะ
ใช่
ถ้าที่กลุ่มที่แยกกันน่ะ
ใช่
ไม่คบกันเลย
อืม โดยเฉพาะคนในครอบครัวที่เป็นคู่ขัดแย้ง
ค่ะ
ก็
คนที่เขาขัดแย้งกันจริงๆเขาไม่คบกันเลยค่ะ
สมัยก่อนยูทูบเบอร์อยู่นี่ไม่กล้าเดินเพราะว่าไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับแต่ว่าถ้าเราไปสัมผัสจริงคือมันไม่ใช่
ค่ะ
อืม
อืม
เมื่อก่อนผู้ใหญ่นี่นะครับเราก็กลัวกันกับแม่ผู้ใหญ่นิ่มไม่กล้าเดินไป
อืม
จนเอ๊ะผมเดินไปกินข้าวหิวข้าวเนาะแม่ผู้ใหญ่นิ่มกับพ่อผู้ใหญ่นิ่มเขาเรียกหมอหนุ่ม
พี่ต้อมมาทางนี้
กินข้าวไหมผมก็เลยตกใจนะเพราะสาวสาวปานแกก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่นู่นปานนู้นแล้วแม่เบนก็ไปอยู่นู่นใช่ไหมครับผมก็เลยงงก็ไปได้ไม่เห็นมีอะไรครับ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับชาวบ้านก็คือเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
อืม
ลุงหว่างก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยส่วน บ่าวต่อยก็เป็นเนี่ยครับเราทีก็เป็นทั้งหมดเลยครับคือ
อืมเป็นทั้งหมู่บ้านเลย
เดี๋ยวนี้แทบจะทั้งหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ก็คือชาวบ้านก็
ครับ
ใช่
เป็นยูทูบเบอร์เอง
ค่ะ
แต่เป็น แม่กี่แบบ
แล้วไม่กี่คน
ไปร้องเรียนมันก็เลยแบบรวมมันหมดเลย
อื
แล้วจำได้มั้ง
ม
ถ้าคุณไม่เคยเห็นที่แล้วเถียงนาน้อยที่คุณเห็นตรงนั้นนะครับ คือมันไม่จริงมันไม่ใช่เลย
อืม
ก็มีพี่สุริโจทาเรล มีหนูนาเซรีน่าแล้วก็มีผมแล้วก็มีเจปเปิลสายฮาที่ออกข่าวโหนกระแส
อืม อืม
ที่เป็นเรื่องเคยดูใช่ไหมครับ
อืมอืมเคยดูค่ะ
แต่อีกคนหนึ่งผมเอ่ยไม่ได้นะปลาหมึกห้ามเอ่ยเด็ดขาด
<laughs> อืม
นั่นแหละครับจริงๆแล้วว่ามีเซนาหนูนาเซนาพี่โจสุริโจทาเวล
อืม
แล้วก็มีผม
อืม
แล้วก็มีเปิ้ลสายฮาแล้วก็ผัวเขา
อืม
ก็คือ ตรงนั้นมี4คน
อืม
ผู้ชาย2ผู้หญิง2
อืม
แต่ข่าวไปลงว่าเป็น1ชาย2หญิง แล้วผมก็อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะ
มันก็เลยโดนตรงนี้ไปด้วย
อืมอืม
คือเป็นการประโคมข่าวทำให้เสียหาย
อืม
ถ้าถามเนี่ยครับผมเป็นพยานได้แต่ผมไม่อยากบอก
ก็ยูทูบเบอร์ขัดแย้งกันเองหรือว่าเป็นสื่อกระแสหลัก
เป็นสื่อครับสื่อด้านนอกประโคมข่าวว่าทำให้ที่นี่เสียหายเกี่ยวกับยูทูบเบอร์เป็นการกับเรื่องชู้สาวใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
อืม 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 อืม
ถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรคุณก็ไปถามพี่เซนาหนูนาเองครับที่สวยๆครับ
อืม <laughs>
เหมือนดาราคนหนึ่งครับ
ดูอยู่ค่ะ
นั่นแหละครับคนนั้นแหละครับเขาก็ยังอยู่ที่นี่จนบัดนี้ครับ
ยังอยู่
อยู่ครับยังอยู่เลยครับ
อืม
นะครับจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับคือมันย้อนแย้งทั้งหมดเลยครับแต่ถ้าผมพูดนะมันก็ทำแบบว่า หมอหนุ่มต้องกินยาอีกแล้วประมาณนี้ คือประเด็นผมอ่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับที
คือมันจะย้อนแย้งนะคือเห็นผมอย่างเงี้ยเขาจะบอกเฮ้ยหมอหนุ่มต้องกินยา บางทีผมทำหน้ากากเงี้ย
ด้วยนะครับ
คือผมเป็นหมอเกี่ยวกับการหายใจแล้วผมก็ต้องดัดแปลงผมการป้องกันเงี้ย
ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะหมอหนุ่มต้องกินยาแล้วค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวหาว่าผมนู่นนี่นะ
หมอหนุ่มกินยาแล้วครับ